กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมชาวหน้าไม้ยิงปลาทุกท่านเลยนะครับห่างหายไปนานเนาะจาก หน้าเฟซหน้า YouTube นะฮะไม่ค่อย มีเวลานะ วันนี้ก็ นี่ครับตามสัญญานะครับว่า จริงๆแล้วอยากถ่ายให้ชมกันตอนกลางวันเนาะ แสงสีทุกอย่างนะครับไม้จะเห็นชัดกว่านี้นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งเลิกงานมาเนาะก็ มันเย็นแล้วมืดแล้วจะสามทุ่มแล้วเนาะ เป็นงานศูนย์นะครับลำนี้ พี่อนุชานะครับเจ้าของ ลายใหม่ๆทรงใหม่ๆ เป็นกำคอล่องนิ้วนะครับ กำคอล่องนิ้วจับซ้ายขวาเลยนะฮะลายสองด้านจะเป็นแบบนี้หมดเลย ครับรูปทรงใหม่ๆนะฮะ ท้ายตรงนี้ผมใช้ไม้มะลิดนะครับไม้มะลิด มะลิดแท้นะฮะ <laughs> ไม้มะลิด ตัดสีตรงนี้นะครับผม ให้ดูลายไม้ ประดูก็ไม่อายใครนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่ได้เล่นลายเส้นมากมายนะครับให้มันเป็นมนๆ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ นี่เข้ารูปเข้าเหลี่ยมนะครับ เป็นไกระฆังนะครับผมเสียงดังฟังชัดนะฮะปลายช่างวสันต์นะครับชุดศูนย์ด้วยนะครับ เซฟซ้ายขวาปกตินะครับ นี่เลย ปีกห้าสิบห้านะครับสีน้ำเงินไดสีนะครับผมเป็นลาย อย่างสวยนะฮะ ทิ้งปลายห้าสิบ นะครับ ประดูทั้งลำเลยนะฮะทั้งลำไม้ชิ้นเป็นไม้แผ่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ไส้รางนะครับไส้รางหรือว่ารางแล้วก็ตัวพานท้ายนะครับเป็นไม้แผ่นเดียวกันนะครับ นี่เลยสวยๆ รูปทรงประมาณนี้นะครับผม น่าเสียดายเนาะไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนกลางวันนะครับ ก็มีเวลาดูอย่างเงี้ยนะครับผมงานช่างแป๊ะสามพรานนะครับติดต่อได้เลย เบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นไว้ในหน้าเฟซใหม่นะครับเป็นเบอร์ใหม่นะครับเบอร์เก่าผม โดนตัดไปแล้ว <laughs> โอเค ส่งงานพี่อนุชาด้วยนะครับอีกลำหนึ่งนะฮะที่ เดี๋ยวก่อน นี่เลย อันนี้ก็นำเหนอเหมือนกันลูกค้าก็ จัดมาเป็น อ่าล่าหนูนะครับเป็นกองข้าวเนาะ แกส่งพันท้ายเดิมนะครับ มาใส่รางใหม่ รางเดิมแกก็เก็บไว้ยิงปลานะครับแต่แกจะมาทำเป็นรางยิงหนูด้วยนี่ฮะร่องสิบมิลนะครับใส่ลูกไม้แกส่งท้ายมาให้ด้วยนะฮะแล้วก็ไก่ สำหรับไก่ตัวนี้ผมก็ต่อขามาให้แกนะครับนี่เลย สวยๆเลยนะครับ นี่โอ้โหดีดดีมากนะฮะลูก ร่องสิบมิลนะครับผมใส่ลูกไม้ยาวๆได้เลยนะครับช่วงชักแปดสิบเลยครับ ระยะห้าเมตร หกเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตรสิบเมตรแล้วแต่นะครับดึงยางเอาเนาะ กับไอคอมนะครับผม นี่อีกลำหนึ่ง นะครับเป็นลูกค้าเก่านะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวให้ชมกันแค่นี้เนาะ เดี๋ยวจะแกะให้แม่บ้าน แพ็คลงกล่องส่งให้แล้วนะฮะ ไม่มีเวลาได้รีวิวตอนกลางวันเนาะช่างทำงานประจำนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็อุดหนุนเรื่อยมาเนาะมีอะไรก็ติดต่อโทรมาได้นะครับเดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้ในหน้าเฟซเนาะ โอเคขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม